สวัสดีครับ สวัสดีขาเลาะ Channel สวัสดีแท็กซี่สายลุย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีขาเลาะ Channel สวัสดีแท็กซี่สายลุยครับผม ตอบโจทย์ทุกการเดินทาง อันนี้กำลังกลับจากนิคมไฮเทคนะครับผม มุ่งเข้าสู่กรุงเทพกทม พอดีวันนี้มีนัดที่พยอมครับ ก็เลยวิ่งเลาะหาลูกค้ามาเรื่อย นี่ตกนิคมบางประอินไอ้นิคมไฮเทค นิคมไฮเทคอยุธยาเลยครับผม ก็เลาะมาเลยครับ ลูกค้านัดบ่ายสองนะครับผม รับจากพยอม พยอมเข้ากรุงเทพพหลโยธินซอยยี่สิบเก้าเหมือนเดิมเหมือนเคย กับแท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทาง สายบริการต้องแท็กซี่สายลุย บริการครบจบที่แท็กซี่สายลุยนะครับผม วันนี้อากาศก็นี่ครับเป็นอย่างที่เห็นนี่นะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไม่โปร่งใส ผมว่าจะมาล้างรถรอลูกค้านะครับ แต่ทีนี้วนไปวนมา ก็เลยได้รับลูกค้ามาส่งที่นิคมไฮเทคนะครับผม เจ้าแรกมาได้เจ้าแรกมาจากได้จากอ่ามอกรุงเทพมาที่บางประอิน แล้ววนกลับไปเพื่อจะมาล้างรถ วนกลับไปเพื่อจะมาล้างรถก็ได้จากนวนครนี่ครับ มานิคมไฮเทค อันนี้ก็เวลาบ่ายโมงเก้านาที ก็คงจะไม่ทันแล้วครับ คงจะไปรับลูกค้าก่อน ไป standby รอดีกว่าให้ลูกค้ารอนะครับผม การใช้บริการของแท็กซี่สายลุย คือ ตรงต่อเวลา ส่งตรงถึงที่หมาย ปลอดภัยทุกทุกเส้นทาง ผู้หญิงคนเดียวเดินทางได้ครับผมครับเมื่อวานไม่ได้ลงคลิปเลย ปวดหัว ปวดหัวอาการไม่ค่อยดีก็เลย ไม่ได้ถ่าย ลง ถ่ายความเคลื่อนไหวลงให้ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ได้รับชม บรรยากาศต่างๆ วันนี้ก็ ดีขึ้นมานิดนึง ครับ ก็เลยได้มาถ่ายคลิปให้ท่าน ผู้ชมผู้รับชม เข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สโลแกน ถ่ายไปเรื่อยเปื่อยครับ <laughs> ถ่ายไปตาม ชีวิตประจำวันพอ เขาเรียกอะไรขยเยิมขยเยิม <laughs> นี่ครับ หากินคือเก่าพี่น้อง นะครับ หากินกันไปตามหน้าที่ของแต่ละบุคคลไปนะครับผม ส่วนผมก็รับจ้างเหมือนเดิมสายบริการ เห็นที่ไหนทักทายได้นะครับ แท็กซี่สายลุยมีบริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพ หรือไปทำธุระต่างๆหรือไปเที่ยว ได้หมดครับผม เพียงแค่ท่านโทรมา ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ ท่านก็จะได้ใช้บริการ อย่าง ปลอดภัย นี่ครับ นั่งสบายรถสะอาดคนขับไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ขับรถทางไกลได้นะครับผม จอดแวะ ข้างทางซื้อของได้หมด entertain ให้อย่างดี พุ่นแล้ว นี่ครับ อันนี้ กับคาระ Channel หรือว่าแท็กซี่สายลุย เดี๋ยวต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปเตรียมตัวรับลูกค้าครับ ขอบคุณครับ